ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
8 นาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศ ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ตามลำดับดังนี้ นายสตัฟฟาน แฮสเตริม เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรสวีเดน ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสจะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้ นางคาริน แฮสเตริม ภริยาเอกอัครราชทูต ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 19 นาฬิกา 41 นาที นางซาตูซุย การี เคลฟเวน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา 20 นาฬิกา 3 นาที นายฟิลิป คลีเดลกา เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเบลเยียม ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางปัสกาล ฟาฟ ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 20 นาฬิกา 23 นาที นายแอเมด นูฮู บามาลี เอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้ นางเมโร อาเมด บามาลี ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 21 นาฬิกา 3 นาที พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี นำนายนุรักษ์ หมาประณีต องคมนตรี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ เวลา 21:15 นาทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะและผู้บริหารกระทรวงการคลังเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจำหน่ายเหรียญที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทรงมีความเพียรในการปฏิบัติธรรมอยู่เป็นนิจและทรงเป็นแบบอย่างที่ดีของพุทธศาสนิกชน ขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุด 10 ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตามรอยบาทพระศาสดาณแดนพุทธภูมิวันนี้เสนอตอนพระพุทธบารมีศรัทธาตามรอยบาทพระศาสดา
รุ่งเช้า ท่ามกลางอากาศอันหนาวเย็น ณ วัดไทยพุทธคยา รัฐพิหาร สาธารณรัฐอินเดีย ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ทรงบาทพระสงฆ์และพระนวกะโพธิเป็นวันที่สอง ก่อนที่พระนวกะโพธิจะเดินทางไปจาริกปฏิบัติธรรม ณ สังเวชนียสถาน และพุทธสถานที่สำคัญในสาธารณรัฐอินเดีย และสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล เพื่อรับมรดกแห่งธรรม ดั่งพุทธพจน์ ผู้ใดระลึกถึงพระองค์ พึงจาริกไปยังสังเวชนียสถานทั้งสี่นี้ณ เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ เมืองสำคัญอีกเมืองหนึ่งในพุทธประวัติ เป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาประกาศพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงเป็นที่แรก พระนวกะโพธิและผู้ปฏิบัติธรรมได้จาริกไปยังวัดเวรุวันมหาวิหาร วัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา จุดกำเนิดวันมาฆบูชา โดยพระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในวันมาฆบูชา แก่พระสงฆ์สาวกจำนวน 1,250 รูป ซึ่งเดินทางมาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ณ ลานจตุรงคสันนิบาต พระพุทธรูปองค์ดำ ณ เมืองนาลันทา เป็นพระพุทธรูปองค์เดียวที่ไม่ถูกทำลายจากต่างศาสนา นับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธานุภาพด้านการรักษาโรค ที่ผู้ศรัทธาจากทั่วโลกต่างเดินทางไปกราบสักการะและขอพร และไม่ไกลจากพระพุทธรูปองค์ดำ คือที่ตั้งมหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของโลก มีความสำคัญมาแต่ครั้งพุทธกาล แม้ปัจจุบันจะเห็นเพียงร่องรอยซากปรักหักพัง แต่ยังคงให้ผู้มาเยือนจินตนาการถึงความยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกในพุทธศาสนา และเมื่อปีพุทธศักราช 2558 มหาวิทยาลัยแห่งนี้ยังได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรม จากองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกอีกด้วย